สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพุธนะคะ มากันชุดใหม่อีกแล้วนะคะสำหรับตลาดพระเครื่องวันพุธนะคะ นี่มาครบชุดแบบนี้เลยยี่สิบห้าศตวรรษนะคะ พร้อมกล่องเดิมๆมีเจ้าสัวห้าเจ้าสัวหกเนื้อทองแดงนะคะ วันนี้ถ้าไม่ลุยก็ไม่ได้แล้วนะคะ ก็ต้องลุยนะ นาทีนี้ไม่ลุยไม่รอดแล้วค่ะ เศรษฐกิจแบบนี้พี่ๆท่านใดสนใจก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ทักมานะคะ มีพระเครื่องให้พี่ๆอันนี้เป็นชุดใหม่หมดเลยนะคะ จากการเดินสนามพระเครื่องวันนี้หลวงพ่อเกษมกรอบรูปเสือกับหลวงพ่อสุดเต่าองค์จิ๋วจิ๋วนี่โสธรพิมพ์จิ๋วจิ๋วพิรันกิ่งแบบนี้นะคะ รูปหล่อโสธรเต่าหลวงปู่หลิว วัดไร่แตงทอง เสมายี่ห้าศตวรรษนะคะ ราคาเบาๆเลยค่ะ สามเหลี่ยมปากน้ำนะคะ เดี๋ยวดูเหรียญนี้กันหลวงปู่หนูหลังหนุบาล แล้วก็เหมือนเหมือนว่าเหมือนเหมือนจะมีเหรียญนักกล้ามมาหนึ่งเหรียญนะคะ นี่เลยค่ะ นักกล้าม เจ้าคุณนอ หลวงพ่อสุดเสือกับมีบัวเล็กมาใหม่นะคะ เหรียญนี้นี่ผิวแบบนี้เลยค่ะ พี่ท่านใดสนใจเหมือนเดิมเลยค่ะ คุกเข่าหลวงพ่อแดงเพชรบุรีสายเหนียวก็มาปูแหวนนะคะ เหรียญนี้อ๋อเหรียญนี้มีเจ้าของแล้วนะ เก็บไว้ให้พี่ท่านนั้น อ่ะ นี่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 รุ่นแรกจำปี ท่านใดสนใจรายการไหนทักมาได้เลยนะคะ เรารับประกันพระแท้ทุกรายการเลยนะคะ วันนี้วันพุธเนาะไปเช้าแต่พี่ๆบรรดาเซียนพระเขามาสายกันนิดนึงนะคะ เนื่องจากฝนตกนะคะ เราก็เลยได้พระมาจำนวนมากนิดหนึ่งให้พี่ๆได้เช่าบูชารับประกันพระแท้ทุกรายการเลยนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้เหรียญที่สองของเสมายี่ห้าศตวรรษมีบัวใหญ่มาด้วยนะ เมื่อสักครู่ให้พี่ดูบัวเล็กไปแล้วเนาะนี่บัวใหญ่บัวเล็กผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะรับประกันพระแท้ผิวเดิมแน่นอนค่ะ มีหลวงพ่อนาฏหนึ่งเหรียญด้วยกันนะคะ เหรียญหลวงพ่อนาฏวัดศรีโลหะอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะคะนี่สวยไหมสวยไหมท่านใดสนใจองค์ไหนสามารถติดต่อขอรูปเพิ่มเติมทาง ไอ ดี ไลน์ ได้เลยนะคะ หลวงพ่อสุดเสือหมอบนี่เสือหมอบปีหนึ่งเก้าเนาะถ้าอันไหนพูดผิดก็พี่ๆคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะยี่อ่ะสี่ห้ารุ่นแรกจำปีจันอิดวัดจุฬามณีมีสองเหรียญชอบผิวไหน ชอบแนวไหนขอรูปเพิ่มเติมได้เลยค่ะ แล้วก็มีอีกรายการหนึ่งเสือกลับ เสือกลับไหมเอ่ยเขาเรียกคอน้ำเต้าหรือเสือกลับเนี่ยหลวงพ่อสุดวัดกาหลงหลังยันตะกร้อมีพระเกจิเดียวแล้วค่ะที่เป็นหลังยันตะกร้อแบบนี้นะคะ มีรวงข้าว หลวงพ่อยิดนี่นะคะ อยากชมรายการไหนเพิ่มเติมทักมาได้เลยนะคะ เรารับประกันพระแท้ทุกรายการ วันนี้ได้มาจำนวนมากนิดหนึ่งนะคะ ไม่ต้องรอไลฟ์สดนะคะ พี่สามารถขอรูปเพิ่มเติมได้เลยค่ะ เราให้พี่ๆได้เช่าบูชาทุกรายการแน่นอนค่ะ เราจะส่งฟรี อี เอ็ม เอส ทั่วประเทศไทยนะคะ ให้พี่ๆได้ฟรีกันเลยสำหรับการจัดส่งฟรี อี เอ็ม เอส ใส่กล่องแพ็คของอย่างดีเลยค่ะ อย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยนะคะ ฝากพี่ๆกด subscribe ไว้ หาช่องทางให้พี่ๆติดต่อนิดนึงนะคะ ตอนนี้ช่องทางติดต่อเป็นช่องนี้อยู่นะคะ สามารถแอดใส่เบอร์ข้างบนได้เลยค่ะ หรือว่าจะใส่ ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างนิดนึงแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ ขอรูปเพิ่มเติมหรือพี่ๆที่มีพระเครื่องให้เราเช่าซื้อเช่าบูชาก็สามารถส่งรูปมาได้เลยนะคะ องค์ไหนสนใจเราจะทักกลับไปทันทีนะคะ ขอบคุณนะคะที่กดติดตามกด subscribe วันนี้ถ้าเวลา พอก็จะมาไลฟ์สดช่วงประมาณหนึ่งทุ่มให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ เปิดราคาให้แน่นอนค่ะ